คณะเชิดสิงโตและมังกรทองลูกเจ้าพระยา เกิดขึ้นจากความรักและความภาคภูมิใจในรากเหง้าของวัฒนธรรมจีน ผสมผสานกับจิตวิญญาณไทยที่เข้มแข็ง ทุกการเชิดของสิงโตหรือมังกรไม่ได้เป็นแค่การแสดง แต่เป็นการส่งต่อความศรัทธาและพลังใจให้กับชุมชน ทีมงานทุกคนล้วนผ่านการฝึกฝนอย่างทุ่มเท ใส่ใจในทุกท่วงท่า ทุกการเคลื่อนไหวสื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความแข็งแกร่ง และความกล้าหาญที่ชุมชนยึดมั่น คณะนี้ไม่ได้เพียงแค่รักษาศิลปะการเชิด แต่ยังรักษาความหวังและความสามัคคีในใจของผู้คน
หัวสิงโตสีมันไม่สามารถเข้างานศพได้ มันทำให้คณะเขาไม่มงคลไปหมดเลยทำให้เวลาเขาไปต่อตัวหรือไปแสดงอะไรมันจะล้มลุกคลุกคลาน จากเขาเจริญรุ่งเรืองเขาจะตกต่ำที่สุด ไฟที่ดวงตาหรือโหนกเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อในการเหมือนสิงโตพอจะตื่นนอนก็จะต้องเปิดไฟเปิดดวงตา เพื่อให้รู้ว่าสิงโตมีชีวิตละ สร้างสิงโตขึ้นมาจากเข่งแล้วก็นำผ้าต่างๆมาทำเป็นตัวสิงโตขึ้นมาแล้วก็ใช้ประทัดนำมาจุดแล้วก็ตีเกาะข้อไม้เพื่อขับไล่สัตว์ประหลาดตัวนั้นชาวบ้านก็จะเรียกสัตว์ประหลาดตัวนั้นว่าตัวเหนียง ผมนายบัณฑิตโตมรชื่อเล่นว่าโตปีนี้อายุ 42 ปีเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของคณะสิงโตลูกเจ้าพระยาครับ เมื่อในอดีตก่อนที่จะมีคณะลูกเจ้าพระยาคุณปู่ได้ทำเปิดสิงโตแล้วก็ได้ตั้งคณะศิษย์หลวงปู่ปานขึ้นมาแต่พอปู่เสียเร็วพวกพ่อพี่น้องพ่อเพิ่งอายุกัน10 กว่ายังไม่สามารถสานต่อคณะได้จึงยกคณะให้กับลูกน้องในคณะไปใช้เป็นศิษย์หลวงปู่ปานต่อพอมาถึงรุ่นพ่อทำสิงโตมาเรื่อยๆเริ่มมีความอยากที่จะมากลับมาเล่นสิงโตจึงตั้งคณะสิงโตขึ้นมาใหม่ โดยไม่สามารถกลับไปใช้คณะเดิมได้ชื่อศิษย์หลวงปู่ปานได้ก็เลยตั้งขึ้นมาใหม่เป็นคณะสิงโตลูกเจ้าพระยาให้มันมีความร่มรื่นชุ่มฉ่ำราบรื่นเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยเราจึงได้นำชื่อคณะนี้มาตั้งเป็นคณะของเราเอง ปกติแล้วการตั้งชื่อคณะสิงโตในแต่ละคณะก็จะตั้งตามชื่อพระที่เรานับถือศรัทธาอย่างแต่ก่อนที่ใช้ศิษย์หลวงปู่ปานก็คือปู่นับถือศรัทธาหลวงปู่ปาน ก็จึงตั้งคณะชื่อศิษย์หลวงปู่ปานพอมาจนถึงรุ่นพ่อพอจะมาตั้งใหม่ปุ๊บจะไปใช้ศิษย์หลวงปู่ปานก็ไม่ได้แล้วเราก็คิดอยู่ว่าจะใช้อะไรดีที่มันไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำคณะใครแล้วก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ชื่อแม่น้ำเจ้าพระยามันก็จะดูแปลกๆเราก็เลยใช้เป็นลูกเจ้าพระยาแทนมันมีความขลังในชื่อของมันเองแล้วก็ดูมีความมีพลังก็เลยนำชื่อนี้มาใช้เป็นชื่อคณะเรา อุปสรรคในการตั้งคณะช่วงแรกๆของพ่อก็คือมันจะต้องเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลยเริ่มมาปั้นเด็กมาซ้อมเด็กแต่ส่วนมากอะรุ่นพ่อเนี่ยจะมีพี่น้องอยู่ 7-8 คนมันก็เลยมีลูกหลานเยอะช่วยเหลือกันเอาเด็กในลูกหลานนะมาซ้อมเพื่อนฝูงของพี่น้องพ่อเนี่ยมาซ้อมกันซ้อมเป็นปีๆจนสามารถต่อตัวสามารถออกไปแข่งขันกับคณะอื่นๆได้อะไรเงี้ยอุปกรณ์เก่าๆของคณะตอนที่ปู่ก่อสร้างตั้งริเริ่มศิษย์หลวงปู่ปานเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้พอเรายกให้เขาก็คือยกให้เขาไปหมดเลยจนเขาได้ไปสร้างเป็นคณะของเขาแล้วพอเราจะตั้งขึ้นคณะขึ้นมาใหม่เราก็ได้เริ่มทำอุปกรณ์หัวสิงโต ข้าวของอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาเพราะอุปกรณ์พวกนี้คุณพ่อเป็นคนสร้างเองทำเองทำขายเองมันก็เลยสามารถทำขึ้นมาใหม่ได้ให้มันพัฒนาไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย การออกไปแข่งขันแล้วเล่นได้ดีกว่าคณะอื่นๆเขามันเป็นความภาคภูมิใจของคณะมันเกิดจากการที่เราสะสมการซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันจนสามารถแข่งขันกันได้แล้วก็สามารถเล่นได้ดีกว่าคณะอื่นเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจ ถ้าเป็นสมัยยุคก่อนการแข่งขันจะวัดผลกันที่การต่อตัวให้ได้ชั้นที่มากขึ้น สมมติคณะนี้ต่อได้4ชั้นอีกคณะหนึ่งต้องต่อให้ได้5ชั้นสมมติพออีกคณะหนึ่งต่อ5ชั้นขึ้นมาปุ๊บเรา5ชั้นเราก็ต้องเหยียบหัวขึ้นไป1ตัว2ตัวไล่เขาก็จะไล่กันไปเรื่อยพอสมมุติถ้าเกิดเหยียบหัวกันหมดแล้วไม่ได้ก็ต้องขึ้นไป6ชั้นขึ้นมาถ้าคณะอีกคณะหนึ่งเขาต่อไม่ได้เราก็มีความรู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วเราเก่งกว่าเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขา6ชั้นขึ้นมาเราก็จะต้องมีท่าขึ้นไปชูลอยเหยียบหัวหรือว่าเล่นเบิ้ลขึ้นไปเป็น2ไม้ มันก็จะทำให้ยากขึ้นพอยากขึ้นปุ๊บโอกาสเสี่ยงที่จะพลาดหรือตกมามันก็จะมีสูง เคยได้ยินพวกเพื่อนพ่อหรือที่เวลาเขาคุยกันเล่ากันให้ฟังเวลาเขาอยู่เจอกันที่เป็นยุคเขาเขาก็บอกว่า คณะเล็ก ทำทีมต่อตัวได้เร็วมากแค่ปีเดียวสามารถพัฒนาจนต่อ6ชั้นได้แล้วก็สามารถเล่นท่ายากได้อะไรเงี้ยบางคณะต้องใช้เวลาในการจะต่อให้ได้ยากๆต้องใช้เวลาแต่ของที่บ้านเนี่ยใช้เวลาได้เร็วมากอาจจะเป็นตรงที่ว่ามันจะมีแต่ลูกหลานทั้งนั้นเลย6ชั้นที่ต่อตัวกันแล้วก็ความที่อยากจะเอาชนะคณะอื่นอะไรเงี้ย ยุครุ่นพ่อเป็นยุคที่รุ่งเรืองของคณะสิงโตมากมีการเล่นหรือการซ้อมพัฒนากันหลายๆคณะมีการแข่งขัน แล้วก็เด็กมาด้วยใจฝึกกันทุกวันทุกวันเพื่อให้ได้เก่งหรือว่าเก่งกว่าคณะอื่นๆอะไรเงี้ยในยุคนี้เด็กอาจจะต้องทำงาน ต้องหาเงินมันจะมาซ้อมหรือมันจะมาเล่นอยู่เงี้ยทุกๆวันไม่ได้มันก็เลยจะสู้ยุคของรุ่นพ่อไม่ได้การเชิดสิงโตและการเชิดมังกรมีความแตกต่างกันมากการเชิดสิงโตจะใช้คนแค่2คนคนหนึ่งเชิดจับหัวเชิดและคนหนึ่งเข้าหางก็จะมีลาเชิดยกขึ้นยกลงนี้แต่ส่วนมังกรอ่ะมันจะมีน้ำหนักที่เยอะมากกว่าหัวสิงโตจะต้องเป็นคนที่จะเชิดหัวได้จะต้องเป็นคนที่แข็งแรงมีกำลังแล้วก็สามารถยกได้นานก็จะต้องยกแล้วก็วิ่งตามคนล่อลูกแก้วแล้วก็จำนวนของคนในการแสดงขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 13-14 คนละเพราะว่าตัวความยาว 30 เมตร จะมีไม้ถืออยู่ 13 ไม้รวมหัวหางแล้วก็ลูกแก้วอีกหนึ่งเป็น 14 คนมือหัวก็ต้องมี 2-2 คนขั้นต่ำเพราะว่าหัวจะต้องมีการเปลี่ยนเวลาไปแสดงทีนึงถ้าเป็นมังกรเนี่ยต้องใช้ถึง 30 กว่าคนถึงจะแสดงได้เพราะว่ามันไม่สามารถคนเดียวแล้ววิ่งไปจนจบงานได้เลยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ต้องมีถึง2ผัดหรือ3ผัดขึ้นไปส่วนของสิงโตเนี่ยขั้นต่ำเนี่ย10 กว่าคนก็สามารถออกงานได้ละเพราะว่ามันมือหัวมือหางเต็มที่ก็จะเปลี่ยนแค่หัวหางเดียวคน2คน การที่จะนำสิงโตและมังกรไปออกงานต่างๆก็จะเป็นงานมงคลต่างๆได้หมดทุกงานเลยที่เป็นงานมงคลทั้งสิงโตหรือหมือมังกรยิ่งที่เป็นมังกรเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นงานที่เป็นงานใหญ่ๆงานเปิดร้านกิจการห้างใหญ่ๆที่ต้องการความอลังการต้องการสัตว์ที่เป็นมงคลใหญ่ๆเพราะว่าสิงโตมันก็จะใหญ่สู้มังกรไม่ได้มังกรเป็นสัตว์มงคลที่ใหญ่สุดของประเทศจีนละมีความขลังมีความอลังการที่สุดยิ่งถ้าเป็นงานที่ใหญ่มากเขาก็ต้องการความยาวของมังกรที่ยาวมากขึ้นตามไปด้วยหรือบางทีอาจจะไม่ได้แค่ต้องการแค่ตัวเดียวอาจจะได้ขอเป็น2ตัวหรือ3ตัวขึ้นอยู่กับสเกลของงานของแต่ละที่ที่ไปแสดง อายุของเด็กในคณะที่น้อยที่สุดก็จะมี2ขวบขึ้นไปอย่างเช่นลูกผมเนี่ยพอ2ขวบผมก็จะจับมาปั้นมาจับมาต่อตัวเพื่อให้เขาไม่กลัวการต่อตัวเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆไปจับมาต่อเล่นต่อไปต่อมามันก็จะมีความชินแล้วสามารถไปเล่นต่อไม้สูงๆได้ถ้าเราจับโตๆแล้วมาต่อมันจะยากเพราะเขาจะมีความกลัวแล้วก็ด้วยวัยที่สูงเนี่ยก็อาจจะ60 70ถ้ายังมีกำลังแข็งแรงสามารถออกไปเล่นได้ก็จะไปเล่นอย่างพ่อตอนนี้พ่อก็69ละก็ยังสามารถออกไปเล่นได้ไปวิ่งได้ออกไปช่วยเชิดได้ถ้าเขาว่างเขาก็จะไปช่วยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเข้าหางตีฉาบตีกองคนไหนมีแววมีหุ่นที่ผอมเพรียวหน่อยเราก็จะจับมาซ้อมต่อตัวแต่ถ้าคนไหนอ้วนหน่อยเราก็อาจจะให้เขาซ้อมเชิดหัวหรือตีกองตีฉาบขึ้นอยู่ลักษณะรูปร่างเขาด้วยว่าเด็กคนไหนมีแววที่สามารถจะมาฝึกหัดเล่นอะไรได้บ้าง ระยะเวลาในการซ้อมของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนมีความคล่องตัวสูงซ้อมไม่กี่เดือนก็สามารถมาฝึกมาเล่นได้เลยแต่เด็กบางคนฝึกเป็นปีก็ยังไม่สามารถเอาเขามาเล่นได้อาจจะแค่เวลาออกงานก็แค่เดินตามคณะเพื่อให้เขาไปปลูกฝังซึมซับการเชิดสิงโตการแสดงสิงโตอาจจะเดินตามไปเข็นกองหรือเข้าหางนี่สามารถเด็กทุกคนเข้าได้หมดแล้วก็เหมือนฝึกไปในตัวพอเขาเข้าหางปุ๊บเขาก็จะเห็นมือหัวแล้วว่าเชิดยังไงเขาก็จะซึมซับไปเรื่อยๆพอถึงเวลาตกเย็นมันก็มาซ้อมมันก็จะง่ายขึ้นเพราะเขาเห็นภาพตอนเวลาเราไปพาไปออกงานอะไรเงี้ย สีของหัวสิงโตอันเนี้ยมันจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันจีนมีความเชื่อที่หนึ่งฮ่องกงมีความเชื่อแบบหนึ่งผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับทักษะของช่างทำหัวสิงโตว่าจะมองจากอะไรอย่างเช่นเรานับถือเทพเจ้ากวนอูเราก็จะทำหัวสีให้มาจากเทพเจ้ากวนอูก็จะเป็นสีแดงดำมาจากหน้าของท่านหนวดเคราสีดำขนผมของหัวสิงโตก็จะต้องเป็นสีดำไม่สามารถใส่สีขาวได้อะไรเงี้ยครับถ้าเป็นเตียวหุยก็จะเป็นต้องเป็นสีดำขาวต้องวาดให้ดุต้องมีแต่สีดำกับขาวอาจจะแซมเขียวได้นิดนึงเพื่อแก้เคล็ดแก้อะไรไม่ให้มันดุมากเพราะว่าถ้ามันดุมากเวลาไปเชิดหรืออะไรเด็กในคณะจะอาจจะป่วยได้ส่วนสีหัวสีเหลืองเขาก็จะเปรียบดัง เล่าปี่ก็คือเป็นพี่คนโตของสามก๊กเป็นพี่ของกวนอูเตียวหุยลักษณะของเล่าปี่เนี่ยก็กึ่งได้เป็นกษัตริย์ก็จะมีความเป็นสีเหลืองทองขนของผมของเขาก็จะเป็นออกเป็นสีขาวเพราะว่าเล่าปี่มีอายุมากกว่าน้องคนอื่นหัวสีขาวเนี่ยเราก็จะเปรียบมาจากม้าเฉียวในหนังเรื่องสามก๊กเหมือนกันเพราะว่าม้าเฉียวอยู่ช่วงหนึ่งที่มีเขาจะต้องไว้ทุกข์ไว้อะไรแล้วก็จะต้องใส่เป็นสีขาวหัวสิงโตถ้าเราเห็นสีขาวสีดำเนี่ยเราก็จะเปรียบมาจากหัวของสิงโตของม้าเฉียวแต่ส่วนมากหัวสีดำขาวเราจะใช้เล่นเฉพาะงานศพแต่ประเพณีของประเทศไทยไม่นิยมนำสิงโตไปเล่นงานศพต่างจากสิงคโปร์หรือฮ่องกงเพราะความเชื่อทางพุทธศาสนาแตกต่างกันสิงคโปร์ฮ่องกงเขาเล่นได้เพราะเขามีความเชื่อแตกต่างกับเราแต่เขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาจะต้องนำอุปกรณ์ทั้งหมดนำไปเผาทิ้งทั้งหมดเลยและเขาจะไม่ทำหัวสิงโตขาวดำเตรียมไว้เพราะเหมือนเป็นการแช่งให้คนเขาตายถ้าเอามาเล่นต่อมันจะเป็นไม่มงคลละต่อคณะและก็งานที่เราเอาไปแสดงแต่ประเทศไทยอ่ะพอไปเห็นหนังหงเฟยหงมีการนำไปเชิดในงานศพเราก็รับวัฒนธรรมเข้ามาโดยไม่ได้ศึกษากันให้ดีพอถึงเวลามีหัวอะไรก็จับไปเล่นมีหัวสีอะไรก็จับไปเล่นงานศพกลายเป็นจากงานมงคลกลายเป็นไม่มงคลหัวสิงโตสีมันไม่สามารถเข้างานศพได้พอเล่นเสร็จสิงโตไทยอาจจะมีทุนไม่มากเหมือนต่างชาติที่เล่นแล้วต้องเผาทิ้งเขาก็กลับมาเอามาใช้ต่อมันทำให้คณะเขาไม่มงคลไปหมดเลยทำให้เวลาเขาไปต่อตัวหรือไปแสดงอะไรมันจะล้มลุกคลุกคลานจากเขาเจริญรุ่งเรืองเขาจะตกต่ำที่สุด ขั้นตอนในการทำหัวสิงโตจะเริ่มจากการไปหาซื้อไม้ไผ่เป็นต้นๆแล้วก็มาผ่ามาเหลาเป็นเส้นๆพอได้ไม้ที่สวยงามเสร็จแล้วผ่าเหลาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาผูกขึ้นโครงด้วยใช้กระดาษว่าวจีนมาพันล็อกตามจุดต่างๆให้มันเป็นโครงเป็นทรงที่เราตั้งใจที่จะทำไว้พอเราผูกเป็นทรงเป็นหัวอย่างนี้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะต้องมาทากาวปะพอปะครบทั้งหัวหมดเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาวาดขึ้นสีต่างๆขึ้นอยู่กับลูกค้าที่เขาสั่งมาว่า เขาอยากได้สีอะไรรายละเอียดอะไรบ้างมีความพิเศษต้องการอะไรไหมอยากได้เป็นเขานกหรือความมงคลต่างๆอะไรไหมพอเราวาดเสร็จปั๊บทีนี้เราก็จะมาติดขนประกอบหัว อย่างหัวนี้ พอวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะไปเคลือบคุณพ่อจะไปเคลือบพอเคลือบเสร็จก็จะมาติดขน ยุคก่อนอาจจะฮิตกันใช้เป็นขนนกแบบนี้ฟูๆสวยๆงามน่ารักพอยุคต่อมาก็จะเป็นขนถักย้อนยุคไปเป็นหัวโบราณใช้เป็นขนถักขนม้ามาใส่แทนตรงนี้ตรงนี้ก็จะประกอบด้วยพู่แล้วก็ประดับด้วยเลื่อมต่างๆตกแต่งให้สวยงามส่วนของพ่อจะทำหัวสิงโต แล้วก็หางเนี่ยก็จะเป็นญาติของที่บ้านทำในอดีตพ่อจะเป็นคนที่จุกจิกกับงานมากงานต้องออกมาดีออกมาสวยมันเลยหาคนทำให้พ่อได้ยากจนสุดท้ายแล้วก็มาตกที่ผมน่ะเป็นคนสานต่อแล้วก็มาทำหางการทำหางเนี่ยเราก็จะดูจากว่าเขามาสั่งหัวสิงโตสีอะไรกับคุณพ่อแล้วเราก็จะไปหาซื้อผ้าให้มันเข้ากับหัวนั้นอย่างเช่นหัวสิงโตหัวนี้หัวสีแดงขาวเราก็จะไปหาซื้อสีผ้าสีแดงขาวแล้วก็นำมาตัดมาเย็บแล้วก็ติดด้วยขนถ้าเขาเป็นหัวสิงโตทรงดั้งเดิมหางก็จะเป็นหางแบบโบราณแบบดั้งเดิม หัวสิงโตหัวนี้หัวสีแดงขาวเราก็จะไปหาซื้อสีผ้าสีแดงขาวแล้วก็นำมาตัดมาเย็บแล้วก็ติดด้วยขนถ้าเขาเป็นหัวสิงโตทรงดั้งเดิมหางก็จะเป็นหางแบบโบราณแบบดั้งเดิมเวลาเราจะไปออกงานงานหนึ่งอ่ะเราก็จะ นำหัวสิงโตกับหางอ่ะมาประกอบกันตอนที่ผมทำหางผมก็จะใช้เชือกอ่ะติดไว้ตรงปลายทุกข้อของปลายหางพอเสร็จเวลาเราก็จะนำเชือกนั้นอ่ะมามัดที่ขอบของหัวสิงโตอย่างตัวหัวอย่างนี้ หัวสิงโตมันจะมีคานของหัวเราก็จะเอาเชือกของหางเนี่ยมามัดตามข้อต่างๆล็อกไว้ล็อกไว้เพื่อให้เวลาเราไปเชิดอ่ะมันจะได้ไม่กระตุกไม่ขาดการทำหัวมังกรกับหัวสิงโตมีความแตกต่างกันมากเลยหัวสิงโตอ่ะจะขึ้นด้วยการผูกโครงสานไม้ไผ่แต่ส่วนหัวมังกรจะเป็นการทำแบบการปะเปเปอร์มาเช่เริ่มจากการที่ต้องนำดินมาปั้นเป็นทรงที่เราต้องการให้ได้ออกมาเป็นทรงของหัวมังกรเสร็จแล้วพอเราได้ทรงมาเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องรีบปะเพราะไม่นั้นดินมันจะแห้งแตกพอเราปะกระดาษเรียบร้อยแล้วถอดบล็อกออกมาเราก็ต้องมาประกอบต้องมาใส่คานเหล็กคานจับต่างๆแล้วก็แต่งสีวาดสีให้มันออกมาเป็นหัวมังกรต่างๆส่วนของการทำมังกรเนี่ยแค่หัวอย่างเดียวก็ใช้ระยะเวลาในการทำร่วม2เดือนแล้วส่วนของตัวเนี่ยมันจะมีความยาวถึง30 เมตรหรือ40 เมตรขึ้นอยู่กับเราต้องการความยาวเท่าไหร่ต้องการให้มากกว่าคณะอื่นมากน้อยแค่ไหนเราก็จะทำความยาวให้ได้ตามต้องการส่วนของตัวเนี่ยไม่สามารถทำคนเดียวได้จะต้องมีลูกน้องมาช่วยรุมกันทำหลายๆคนเพราะว่ามันจะต้องนำผ้าหนังมาตัดเกล็ดนำผ้ามาปะมาเย็บเป็นเกล็ดโค้งๆให้เหมือนปลาเงี้ยที่ตัวแล้วก็มันมีความยาวที่ยาวมากไม่สามารถทำคนเดียวได้ระยะเวลาในการทำมังกรตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีถึง2หรือ3เดือนขึ้น วัตถุดิบในการหาซื้อมาทำอุปกรณ์ต่างๆของหัวสิงโตเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราไปหาจากแหล่งเดิมๆที่สมัยเดิมๆพ่อเคยซื้อมาทำเราก็ยังจะซื้อร้านนั้นเพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนร้านได้เปลี่ยนร้านปุ๊บบางทีกระดาษเหมือนกันแต่คุณภาพแตกต่างกันพอปาดปุ๊บฉีกขาดง่ายไม้เหมือนกันไม้ดูผิวเผินเหมือนกันแต่พอถึงเวลาเอามาสานมันอาจจะมีมอดมีอะไรทำให้พอลูกค้าไปใช้เล่นไม่นานผุผ่อนพังได้อะไรเงี้ย ความแตกต่างของหัวสิงโตในอดีตกับปัจจุบัน ในอดีตจะเล่นหัวเก่าๆหัวทรงแบบดั้งเดิมทรงแบบออกไทยๆพอมาปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาผสมผสานต่างๆนำสัตว์มงคลต่างๆมาใส่เพิ่มในหัวให้มันดูมีความสวยงามมีความเป็นมงคลมีความขลังมีพลังมากยิ่งขึ้นขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าทั้งหมดว่าอยากได้หัวสิงโตแบบดั้งเดิม original เลยหรือแบบสมัยใหม่พอมาช่วงที่ผมมาสานต่อมันจะเป็นช่วงที่สิงโตแบบขนฟูๆเข้ามาผมก็มาใช้หัวสิงโตแบบฟูๆตามความต้องการของลูกค้าพอมันสิงโตฟูๆมันเข้ามาเยอะมากจนที่ไหนก็มีมันกลับย้อนกลับไปอดีตอยากมาได้หัวสิงโตแบบโบราณแบบดั้งเดิมอยากได้แบบขนเดิมๆไม่อยากได้ฟูๆแล้วแล้วก็กลับมาทำแบบหัวแบบดั้งเดิมมาใช้ หัวสิงโตเนี่ยปกติมันก็จะเป็นเชิดธรรมดาแต่พอเทคโนโลยีหรือการเวลาผ่านมามันก็จะมีการนำไฟมาใส่ในลูกตาหรือใส่ที่โหนกเปิดไฟให้สวยงามอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของทางมาเลเซียหรือสิงคโปร์ที่การเชิดบนเสาดอกเหมยแล้วเราก็ได้รับตรงนี้มาใส่ไปด้วยความเชื่อในการใส่ไฟที่ดวงตาหรือโหนกเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อในการเหมือนสิงโต พอจะตื่นนอนก็จะต้องเปิดไฟเปิดดวงตาเพื่อให้รู้ว่าสิงโตมีชีวิตละมีการตื่นขึ้นมาละแล้วก็ส่องแสงส่องสว่างไปด้านหน้าเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจต่างๆโหนกเป็นจุดที่รวมพลังของหัวสิงโตพอเปิดไฟมาสิงโตก็จะมีพลังเวลาไปเชิดบ้านไหนต่างๆเนี่ยก็จะขับไล่ภูตผีสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้านนั้นแล้วก็นำความสิ่งดีๆเข้าไปในบ้านหลังนั้น หัวสิงโตต่างๆที่พอนำไปใช้แล้วจะเริ่มมีความชำรุดทรุดโทรมมาบ้างส่วนหนึ่งเราก็จะมีการเก็บรักษา original ไม่มีการซ่อมแซมหรืออะไรปล่อยให้มันอยู่สภาพเดิมๆนี้เพื่อให้มันเป็นหัวครูของคณะเพราะว่าบางทีเราไปซ่อมแซมให้มันดูใหม่ละแต่พอถึงวันวันหนึ่งเราอยากได้หัวเก่ามาตั้งโชว์เป็นหัวครูมันไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้มันก็เลยต้องเก็บรักษาแบบ original อันนั้นเอาไว้ส่วนหัวที่เราใช้ในการซ่อมแซมก็คือเรายังสามารถ นำหัวนั้นมาใช้เล่นอยู่มันเลยต้องมีการซ่อมแซมเพราะว่าถ้าไม่ซ่อมแซมหัวมันก็จะเก่าลูกค้าก็จะมองว่ามันไม่สวยงามนะเราก็จะซ่อมแซมส่วนระยะเวลาในการซ่อมแซมหัวสิงโตต่างๆส่วนมากก็จะมีการซ่อมแซมเรื่อยๆก่อนออกงานแต่หลักๆนะก่อนตรุษจีนเนี่ยต้องเป็นการซ่อมแซมใหญ่ในการซ่อมแซมหัวสิงโตซ่อมหัวมังกรต่างๆเพื่อให้พัฒนากลับมาดียิ่งขึ้นเพื่อรองรับการออกงานเยอะๆช่วงตรุษจีนทั้งเดือนอะไรเงี้ย อุปกรณ์สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการแสดงเชิดสิงโตเลยที่สำคัญเลยก็คือตาแป๊ะกับยายซิมตาแป๊ะก็คือชายวัยกลางคนที่มีความสนุกซุกซนและมีความร่าเริงเขาก็จะอยู่กับยายซิมกันสองคนแล้วก็ออกไปเก็บของหากินในป่าพอเขาเดินไปเดินมาไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งที่มีสิงโตนอนหลับอยู่ตอนนั้นตาแป๊ะก็ไม่รู้ว่าคืออะไรก็เดินเข้าไปแหย่ไปเขี่ยด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นความสนุกซุกซนของตาแป๊ะพอไปเขี่ยไปแหย่ทำให้สิงโตตื่นและตกใจมากก็จะมากัดหรือมาเอาคืนตาแป๊ะแต่ด้วยความที่ตาแป๊ะมีความเก่งมีความกล้าก็สามารถเข้าไปแหย่หรือหลอกล่อสิงโตออกมาได้การแสดงเชิดสิงโตก็เลยนำศิลปะเนี้ยออกมาเป็นการแสดงชุดหนึ่งก็คือตาแป๊ะเข้าไปแหย่สิงโตตื่นนอนออกมา การเชิดสิงโตในงานต่างๆเจ้าของเขาก็จะมีความเชื่อว่าสิงโตจะมาเชิดแล้วก็มาขับไล่สิ่งไม่ดีต่างๆที่อยู่ในบ้านให้ออกไปแล้วก็นำพาสิ่งดีๆเข้าไปในสู่ในบ้านเพราะมันเริ่มมาจากสมัยก่อนประเทศจีนมีความเชื่อว่ามีสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นสัตว์ประหลาดเข้ามาในหมู่บ้านและทำมากัดกินพืชผล ของทางการเกษตรหรือมาทำร้ายหมู่บ้านทำให้คนกลัวมากจึงสร้างสิงโตขึ้นมาจากเข่งจากตะกร้าแล้วก็นำผ้าต่างๆมาทำเป็นตัวสิงโตขึ้นมาแล้วก็ใช้ประทัดนำมาจุดแล้วก็ตีเกาะข้อไม้เพื่อขับไล่สัตว์ประหลาดตัวนั้นชาวบ้านก็จะเรียกสัตว์ประหลาดตัวนั้นว่าตัวเหนียง แล้วก็นำสิงโตที่ชาวบ้านทำเองเนี่ยมาสู้มาจุดประทัดมาตีทำให้ตัวเหนียงเนี่ยกลัวและตกใจมากแล้วก็หนีออกไปหลังจากนั้นมาพอวันตรุษจีนเนี่ยชาวบ้านก็จะทำสิงโตแบบที่ทำแบบเนี้ยมาตลอดแล้วก็มีการแห่สิงโตเชิดสิงโต มาจนถึงปัจจุบันนี้ พิธีการไหว้ครูต่างๆของคณะสิงโตลูกเจ้าพระยาเนี่ยจะมี2วิธีก็คือวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการไหว้ครูใหญ่1ปีจะไหว้แค่ครั้งหนึ่งก็คือช่วงประมาณหลังวันตรุษจีนเราก็จะนำหัวสิงโตต่างๆที่เรานำมาแสดงมาตั้งข้าวของที่ตั้งไหว้ก็จะเป็นข้าวของ5อย่างหรือจะเป็น3อย่างเป็นซาแซหรือโง่แซส่วนมากเราก็จะเป็นโง่แซเป็น5อย่าง1ปีมีครั้งหนึ่งเราก็จะให้ลูกน้องในคณะมาจุดธูปไหว้กันส่วนอีกอย่างหนึ่งในการ ไหว้ก็คือเวลาเราไปออกแสดงต่างๆแต่ละสถานที่เราก็จะมีการตั้งไหว้แบบง่ายๆเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเชิดสิงโตงานแสดงต่างๆในงานนั้นก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเหล้าไหว้ครูบุหรี่แล้วก็เงิน12บาทแล้วก็ข้าวอาหารต่างๆมาตั้งไหว้แล้วก็จะไหว้ครูบูชาเพื่อให้ครู ปกปักปกป้องพวกเรา ในการทำการแสดงต่างๆเพื่อให้แคล้วคลาดเราจะมีการต่อตัวหรือการเชิดสูงๆหรืออะไรมันก็จะมีความแคล้วคลาดมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคณะ สิ่งต้องห้ามทางคณะเราเนี่ยส่วนมากเด็กที่แสดงต่างๆอาจจะไม่กินเนื้อเพราะว่าเหมือนพอเราเชิดสิงโตเรานับถือเจ้าแม่กวนอิมที่เขาไม่กินเนื้อเราก็จะนับถือตามไปด้วยแล้วก็เพื่อให้มันมีความเป็นมงคลแล้วก็แคล้วคลาดเวลาเราเชิดทำการแสดงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะไม่กินเหล้าก่อนงานแล้วก็หลังงานเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความพลาดได้หรือขับรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เราก็จะไม่กินเหล้าก่อนออกทำการแสดงทุกๆงาน เป้าหมายของคณะสิงโตลูกเจ้าพระยาเนี่ยผมก็พยายามสานต่อเจตนารมณ์ของคุณพ่อของปู่เพราะผมเป็นรุ่นที่3แล้วเราก็พยายามสร้างอุปกรณ์สร้างของให้ทันยุคทันสมัยอย่างช่วงนี้ยุคสมัยนี้อยากได้หัวสิงโตแบบรุ่นเก่าเราก็กลับมาทำหัวสิงโตแบบรุ่นเก่าแล้วก็ทำชุดทำอะไรเพื่อให้ทันยุคทันสมัยไปเรื่อยๆรับงานเท่าที่จะรับได้อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาเราอาจจะไม่รับเพราะว่าเด็กในคณะเราทำงานหรือเรียนกันหมดเราก็จะรับเฉพาะเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้เน้นว่าต้องการงานเข้ามาเยอะๆแต่แค่ต้องการสานต่อคณะให้ไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งที่ลูกค้ายังชื่นชอบในคณะเราคือเราออกไปแสดงที่ไหนต่างๆเราเน้นทำการแสดงเราไม่เน้นไปเรี่ยรายใครถ้าลูกค้าจะมาให้อั่งเปาให้อะไรเราก็จะรับแต่ถ้าลูกค้าไม่ให้เราจะไม่เดินไปเรี่ยรายหรือไปไถเขาเพราะมันจะทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าไม่ชอบและรำคาญมันเลยทำให้เรายังมีลูกค้าอยู่ทุกๆวันนี้เพราะเราอยากที่จะออกไปแสดงมากกว่าที่จะไปหาเงิน ท้ายนี้เขาก็ขอฝากให้แก่ผู้ชมทางบ้านให้รู้จักกับสิงโตศิลปะการเชิดสิงโตต่างๆเป็นศิลปะที่ดีที่ควรอนุรักษ์เอาไว้อยู่ไปต่อรุ่นชั่วรุ่นชั่วหลานอยากให้ดูสิงโต เน้นความสวยงาม ความน่ารัก ความบันเทิง ถ้าใครที่ดูรายการอยู่และอยากจะติดต่องานเพื่อให้คณะสิงโตลูกเจ้าพระยาไปทำการแสดง หรืออยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคณะ อยากเข้ามาเชิดสิงโต อยากให้มาสอนมาหัดมาฝึกมาเรียน ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจคณะสิงโตมังกรทองลูกเจ้าพระยาได้เลย
คณะเชิดสิงโตและมังกรทองลูกเจ้าพระยา ผ่านการถ่ายทอดทักษะและความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ในคณะทุกคนไม่เพียงแค่ฝึกฝนท่วงท่าและลีลาการเชิดสิงโตอย่างประณีต แต่ยังรับรู้ถึงความหมายลึกซึ้งที่อยู่เบื้องหลังการแสดง ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อบรรพบุรุษ ความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติ การที่คณะลูกเจ้าพระยามุ่งมั่นในการจัดแสดงทั้งในงานเทศกาลต่างๆและการฝึกสอนให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ศิลปะนี้ จึงเป็นการสร้างความต่อเนื่องของวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน จึงทำให้การเชิดสิงโตไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อความบันเทิง แต่เป็นส่วนหนึ่งของการรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงคนรุ่นหลังกับอดีต สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ในการรักษาและภาคภูมิใจในศิลปะและประเพณีที่มีค่า